โอเคนะผมฮะตอนนี้เรากลับมาเล่นอยู่ในเกมPocket Edition หวังว่าผมจะอ่านถูก อันนี้เราจะมารีวิวตัวละครนี่ครับตัวนก ตอนแรกผมว่าจะไม่เอามันนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะแพง แต่แม่งก็ปาไประดับ2แล้วกู อันนี้ผมลงทุนไปก็ไม่เยอะนะ จาก 24,000 เพชร ตอนนี้เหลือ 142 เพชร ลงทุนไปนิดเดียว อันนี้ผมจะมาเดี๋ยวเอารีวิวนะ เดี๋ยวอีก1ชั่วโมงใช่ไหมว่าถึงจะได้ตัว ถ้าไม่ได้นี่ง่อยเลยนะ อันนี้ผมได้แต้ม 3,000 เอ้ย 3,630 อันดับหนึ่งเขาได้ 4,000 อันดับหนึ่งเขาจะเอาเศษอันนี้ด้วย แต่ผมคือเพชรหมดแล้วไง ไม่สามารถไปต่อได้ละ อันนี้เราจะได้แค่ 3,500 ก็จะได้ตัวมาตัวหนึ่ง แล้วก็อันนี้เอาไว้อัพดาว บอกเลย skill โคตรโกง ตอนแรกผมว่าจะไม่เอาหรอกแต่ลองไปอ่าน skill มันด้วย เอ้ยแต่ลองไปอ่าน skill มันแล้วมันโกง แล้วผมก็ไม่คิดจะอ่านมันด้วย ท่านผู้ชมดู ลอง ulti นะ แม่งล่อซะยาวเป็นแถบขนาดนี้ อีไม่นานผมจะมารีวิวตัวนี้ด้วย แล้วพอผมกดดู แม่งล่อยาวขนาดนี้ อะไรนะ สร้างความเสียหายหรืออะไรวะ ลูกไฟมันเป็นไฟรอบๆรถ โอเค ช่าง เดี๋ยวค่อยอ่านทีหลัง ส่วนตัวนี้อ่ะ แม่ง skill หนึ่งแม่งก็ยาวละ skill สองแม่งก็เสือกยาวเพิ่ม skill ulti โอ้โห ส่วนค่าความสัมพันธ์ เฮ้ย มัน combo กับฟูป้าแต่ผมไม่มีอ่ะ อันนี้ โซ อันนี้ผมเรียกไปล่างสามแล้วกันนะ อ่านไม่ออกโซโลอาร์คนี่ก็น่าจะ อีกไม่นานก็น่าจะได้ละ ตอนนี้ได้16เสียนละ อันนี้จริงคลิปรีวิวตัวนี้น่าจะออกไปก่อนนะ นี่ รีวิวตัวหอยนี่ นี่ แม่ง 40ละ เอ้ย 70ละ เดี๋ยวรอตอนรีวิวค่อยออกมา ส่วนตัวนี้ไม่รู้จะรีวิวตอนไหนนะ เดี๋ยวต้องไปแปะ skill มันอีก งั้นเดี๋ยวรอสักแป๊บสัก1ชั่วโมง เดี๋ยวกลับมารีวิว โอเคนะมาอันนี้เราจะมารีวิวโปเกมอนในตำนานกัน อันที่จริงอันนี้มันควรจะลงแต่เมื่อวานละ อันนี้ผ่านมา1วันละ เพิ่งจะได้มารีวิว เนื่องจาก skill มันยาวมาก ถ้าผมแปลผิดก็ขออภัยด้วย อันนี้ชื่อมันไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะ ผมถามพวกพี่ในดิสเขาดูเขาบอกว่า วิว อะไรนะ วิเวลทัน แต่ผมลองไปหาใน Google มา Yveltal <laughs> ผมไม่แน่ใจนะว่าชื่อไหนมันถูก แต่การแปลนี่มันจะผิดนะ ไม่รู้ว่ามันจะถูกหมดเปล่า ตอนนี้ที่ผมอัพได้คือพลังชีวิต 98,001 โจมตีอีก 24,000 ความเร็ว 628 พลังป้องกัน 7778 อันนี้ยังปั้นไม่ค่อยสุดนะ เพราะว่าไอเทมอัพมันก็ไม่มีแล้ว อันนี้ก็อัพไปถือว่าสุดแล้ว ในการสุ่มอะที่ผมได้มาก็มาอัพอันนี้หมด แล้วไอเทมที่ผมได้ก็ถือว่าเยอะอยู่ ตอนแรกมันมีมงกุฎอันนี้กับอันนี้แค่2อัน แต่พอสุ่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บถือว่าได้เพิ่มขึ้นมาเยอะพอตัว แล้วมาอ่านแปล skill Yveltal ปล่อยลูกบอลเวทแห่งความมืดเพื่อโจมตีเป้าหมายของศัตรูในแถวหลังด้วยค่า HP 100 HP Attack ใช่ไหมว่าไม่แน่ใจนะ อันนี้ไม่รู้วิธีอ่านว่ามันควรจะอ่านว่ายังไง HP ที่ต่ำที่สุดในทีม อ๋อ ค่าพลังที่อันนี้ต่ำที่สุดในทีมเนี่ย อันนี้ต่ำที่สุดในทีม ดีขโมย P อันนี้เพชรของเป้าหมาย 10% อย่างถาวร ATK และความเร็ว 10% สแต็กได้สูงสุด 3 ครั้งและคืนหลัง มันจะอะไร คืนค่าหลังจาก ไม่ชื่อมันจำมันยากจริงๆเลยอ่านไหมนะ Yveltal หลังจาก Yveltal ตาย มาแบบพูดถึง skill หนึ่งแบบละเอียดขึ้นนิดนึง Yveltal มันจะแบบขโมยพลังโจมตีน่าจะเป็นพลังอันนี้ นี่ S ขโมย ATK ของเป้าหมาย 10% PH อันนี้มันน่าจะเป็นการโจมตีใช่ น่าจะเป็นการโจมตีพิเศษไม่งั้นก็เวทไม่แน่ใจนะ อันนี้ EK ของเป้าหมาย 10% และความเร็วอีก 10% มันจะขโมยอันนี้แล้วก็ความเร็วอีก 10% และมันจะคืนหลังมันตาย อันนี้จะขโมยมาแล้วถ้าว่ามันตายปั๊บศัตรูก็จะได้ค่าพวกนี้คืน ถือว่าโกงอยู่ในระดับหนึ่งนะ ถ้ามันไม่ตายก็คือมันไม่คืนนะ แต่อันนี้มันตายแน่นอนเลือด 90,000 เพราะซ้ำกระโดดปุ๊บตายแน่นอน มาดูที่ skill 2อีเวล อะไรวะ อีเวลท่าแล้วกัน อีเวลท่าใช้หางของมันเพื่อโจมตีเป้าหมายของศัตรูในแถวหลังด้วย HP ต่ำที่สุดนะ สร้างความเสียหาย 180% บวกพลังโจมตี 5,180 สร้างเอฟเฟกต์คำสาปชีวิตให้เป้าหมายเป็นเวลา 3 รอบคำสาปแห่งชีวิต เอฟเฟกต์ด้านลบพิเศษไม่สามารถลบล้างถ่ายโอนและคัดลอกได้ ไม่สามารถรักษาได้และจำนวนการรักษาจะเปลี่ยนเป็นความเสียหายจริงด้วยโบนัสเอฟเฟกต์การโจมตี 120% ของ Yveltal สำหรับแต่ละ 10 HP ที่เสียไป ลดลง 5% อะไรวะ พลังการโจมตีลดลง 5% ความเสียหายสุดท้ายที่ได้รับเพิ่มขึ้น 5% เฮ้ย สกิลนี้เข้าใจยาก อันนี้ไม่แน่ใจขนาดลองเล่นมาแล้วนะ อันนี้จะเป็นอันนี้ก็พอเข้าใจอยู่บางอันเพราะว่าผมก็ลองไป test มาแล้ว โอ้กดผิด เอฟเฟกต์คำสาปนี่มันจะแบบไม่สามารถลบล้างได้ แล้วคล้ายๆมันเป็นแบบพิษด้วย มันจะแบบทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียเลือดเอาพูดง่ายๆและส่วนเปลี่ยนเป็นความเสียหายจริงด้วยโบนัส อันนี้ก็น่าจะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งแบบรักแบบมันหายไปปุ๊บมันจะสร้างความเสียหายก่อนมันหาย ที่ผมเข้าใจไปก็จะประมาณนี้มันอาจจะไม่ละเอียดมากนะต้องไปดูช่องอื่นเอา โอ้ไม่ก่อนอันนี้แหละคือนานมาก แล้วไม่น่าจะแปลถูกด้วย อะไรนะ Yveltal ใช่ Yveltal Yveltal บินขึ้นไปในอากาศและโจมตีเป้าหมายของศัตรูในแถวหลังด้วย HP ต่ำสุดสร้างความเสียหาย 500% บวกพลังโจมตี 19,440 สำหรับอะไรน่าจะอ๋อ นี่ก็น่าจะฟรีให้มันแข็งเป้าหมายสอให้มันแบบแข็งเป็นหินนะพูดง่ายๆพร้อมเป้าหมายและสุ่มเป้าหมายแถวหน้าของศัตรู2ตัวเป็นเวลา3รอบ เมื่อยูนิตในอะไรในลิงก์เสียหาย 25% ของความเสียหายจะถูกโอนไปยังยูนิตในมันน่าจะเป็นแบบอะไรนะมันจะเป็นคำสาปวงเวทอะไรสักอย่างเนี่ยนะไม่แน่ใจเดี๋ยวหาไป test ดู เมื่อยูนิตในอ่ะเดี๋ยวตั้งให้แล้วกัน เมื่อในยูนิตในโซนความมืดแล้วกัน ได้รับความเสียหายจาก Yveltal อีกครั้งโอกาส 35% ที่จะเป็นอันนี้แข็งเลย เป็นแบบเป็นหิน1รอบ จากนั้นเปิด ไอ ulti น่าจะเป็น ulti มั้งเป็น อันนี้อ่านยากมาก เป็นเวลาหนึ่งรอบเพิ่มอัตราการขโมยพลังชีวิต 30% ล้อม ล้อมอ่ะ เอาชิบหายละ ล้อมด้วย อันนี้จะเป็นปีกแห่งความมืด2ปีกหาก HP ของศัตรูต่ำกว่า 25% เริ่มต้น จากนั้นเปิด <sighs> อะไรวะเนี่ย Ultimate ใช่ไหมวะ KI ไม่แน่ใจ อันนี้แปลไม่ออก เป็นเวลาหนึ่งรอบเพิ่มอัตราขโมยเลือด 30% เอาอันนี้ใช่ ไม่ใช่ มันอ่านซ้ำไอ้เหี้ยนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เผื่อไปอ่าน ซ้ำ อยู่ดีๆก็กลับไปอยู่อ่านแถวเดิม Yveltal จะใช้อันนี้เป็นท่านะ ปีกและปล่อย อันนี้จะน่าจะเป็น skill ให้กับ unit นี้ทำ 360% ของพลังโจมตีเป้าหมายที่สูญเสีย HP แล้วก็ค่าพลังโจมตี 50% เมื่อสังหารไร้ขอบเขต การแจ้งเตือนอีกเครื่องหนึ่งเข้าแป๊บหนึ่ง ที่ขอบเขต ที่ยังไม่ได้ใช้สามารถแลกเปลี่ยนเป็น 15% ของ HP สูงสุดของศัตรูแบบสุ่มในสนามเป้าหมาย หลักที่มี HP มากที่สุด พูดง่ายๆคือ ulti ที่ผมเข้าใจคือ มันไม่ได้เลย อันนี้ผมจดเอานะไม่แปลกไม่ต้องถามว่าทำไมผมกดดู skill ผิด คือ แม่ผมไม่ได้จดนะ ผมคัดลอกใส่อีกเครื่องหนึ่งไว้เลย คือ skill มันยาวมาก คือถ้าแปลจริงๆแบบแปลถูกๆเลยคือมันนานจริงๆ อันนี้มันเป็นแบบรีบๆผมอาจจะทำคลิปแยกแปล skill ตรงนี้ไปอีกที เพราะว่า skill มันค่อนข้างจะแบบ ยังไงล่ะ ละเอียดมาก ไม่ใช่ละเอียด มันยาวมาก มาดูที่ passive skill มันแล้วกัน ขโมยวิญญาณ เมื่อพันธมิตรและศัตรูตาย Yveltal จะดูดซับ HP สูงสุด 15% และดูดซับ พลังโจมตี 12% อย่างถาวร เมื่อพันธมิตรตาย Yveltal จะดูดซับความโกรธปัจจุบันของพันธมิตร 100% อะไรทีบู อะไร พันธมิตร 100% การทำลายหิน ภูมิคุ้มกันต่อการเป็นหิน การโจมตีที่กลายเป็นหินจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 80% และไม่สนใจเป้าหมายการลดความเสียหาย 30% ออร่ามืดโปเกมอนประเภทธาตุมืดทั้งหมดจะได้รับอัตราการขโมยเลือด 10.12% อันนี้ไม่แน่ใจว่ะ 10.12% พันธมิตรประเภทมืดทั้งหมดจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับเป้าหมายที่มี buff หรือเอฟเฟกต์การควบคุม passive สำหรับตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับ combo กับธาตุมืด และมันจะแบบดูดซับ เมื่อพันธมิตรตายจะแบบดูดซับความโกรธและก็เพิ่มพลังโจมตีนู่นนี่นั่นคือ อธิบายแทบไม่ได้เลย มันเยอะเกินไป สร้างความเสียหายเพิ่มเติม 18% ศัตรูอ่ะ การโจมตีศัตรูเป็นหิน การโจมตีศัตรูกลายเป็นหิน จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 80% ถ้ารู้ว่าตัวนี้มันโจมตีศัตรูที่เป็นหินอยู่จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 80% ที่ผมเข้าใจได้รีวิว skill คือแทบไม่ได้ อันนี้มันจะ combo กับธาตุมืดนะ ส่วนธาตุมืดที่ผมมีมันแทบก็จะไม่มีเลย ไหนละธาตุมืด ธาตุมืดที่ผมมีหลักๆก็จะประมาณนี้ เอ้ย แต่ combo ตัวนี้มันน่าจะได้เพราะว่ามันเป็น skill ที่แบบหนักมาก แต่ถ้าจะปั้นคือต้องไปย่อยตัวอื่นแล้ว เพราะว่าตอนนี้ของปั้นแทบไม่มีแล้ว ตัวนี้เพื่อนผมก็ใช้นะ ถือว่ามันตัวที่โกงอยู่ damage หนักมาก damage เริ่มต้นก็ <laughs> ฮ่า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  มันหัวเราะไป มาเดี๋ยวลองไปรีวิวกับคนจริงดู เอ้ยเดี๋ยวต้องรีวิว skill อ้าวเป็นด่านมืดแล้วกันจะได้จบเร็ว เพราะว่าคลิปเดี๋ยวมันยาวเกินไป เอาด่านที่ไม่โหดมากนัก อ่ะด่านนี้แล้วกัน ด่านนี้ก็บ้าละ โอ้โห หมด อีก1 นาทีจะได้เพิ่มหนึ่ง <laughs> มารีวิวกับคนจริงก็ได้ เฮ้ยไม่ใช่ มันไม่ได้ดิ เดี๋ยวรีวิวกับเพื่อนผมก็ได้ เป็นมอนที่ดี มาคนนี้เลย เดี๋ยวจะอ่าน passive มันด้วย อันนี้จากหลังจากที่รีวิวเอาไปโจเสร็จ คือ passive มันพอเปิดเกมปุ๊บ มันจะแบบอยู่ในไข่อะพูดง่ายๆมันแบบล้อมตัวตัวเองเป็นไข่แล้วมันจะหลบการโจมตีทุกประเภทเลย รอดูนะปึ๊บศัตรูไม่สามารถตีได้ ดูสิ โอ้โหติดพิษลืมไปมันมีพิษด้วย มันความมืด นี่ผมรีวิวหรือมากระทืบเพื่อนตัวเอง ยังไม่ได้ใช้ skill หนึ่งเลย โอ้โห รีวิวไม่ได้เลย มาเดี๋ยวเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่ง กาโลกาโล มาเดี๋ยวต้องเอาตัวแทงไว้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันโดนฟีด คนนี้น่าจะได้เห็น skill อยู่ เพราะว่าทีมเขาค่อนข้างจะอึดอยู่พอสมควร แต่ก็น่าจะไม่รอด เปิดปุ๊บ เป็นหินหนึ่งตัวนี่คือภาษีของมัน จนกว่าจะหมด turn นี้มันถึงจะ ยกเลิกสถานะกลายเป็นหิน ปั๊บ ไม่ได้ตี แล้วก็กลายเป็นปกติ ตัวนี้มันจะดับหลบ damage ทุกอย่างเลยนะ อ้าว ลืมไปมัน AI คิดละ ไม่ตายหรอกนะ ตอนนี้ยังปั้นไม่สุด ยังปั้นไม่สุด พลังก่อโคตรเยอะอะ มาแล้ว บอกแล้วไม่ตาย แต่เกือบตายทั้งทีมนั่นนะ นี่คือการโจมตี skill หนึ่งมัน คือ skill สองเมื่อกี้ดูไม่ทัน skill หนึ่ง มันเป็นยังไงนะจำไม่ได้ โอ้โห อีกฝ่ายหนึ่งแม่งเปิดมายับยับ โควิดที่น้ำ อ้าว อันตีมันซะละ อันตีมันจะมีโอกาสที่ทำให้ศัตรูเป็นหินนะ2ตัว ถ้าจำไม่ผิด แต่มันไม่ได้เป็น โอ้โห มันตายหมดก่อน มา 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 ได้ละ เดี๋ยวเราเอามารีวิว ในด้วยกันก็น่าจะได้อยู่มั้ง เมื่อกี้ตัดไว้นะครับผมฮะ ไม่ต้องถามว่าเกิดอะไรขึ้น สรุปคือเมื่อกี้แม่งไม่ได้รีวิวเลย รีวิวกับเจ้าเก่าเจ้าเดิมเราดีกว่า น่าจะไหว ไหวอยู่แล้วแม่ง อีกทีนึงเวล ขนาดบอลยังเวล21เอง หลบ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  แตกเนื่องจากพิษ มาดูที่ skill หนึ่งนะครับผมอะ skill หนึ่งเนี่ยจะโจมตีแถวหลัง สรุปคือทั้งสอง skill เลย ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆตัวล้วงแถวหลัง ยิงลูกบอลออกไป damage 60,000ส่วน skill สองจะเป็นแบบ ปีกแบบปุ๊บเลย มีไฟจะโดนลดพลังโจมตีด้วย แต่คือมันไม่ได้ลดไงมันตายก่อน ส่วนอันนี้ก็ฟื้นฟูตัวเองเมื่อกี้ ถ้าท่านผู้ชมเมื่อกี้สังเกตทัน มาดูที่ ulti อันที่จริงก็เห็นไปแล้วเมื่อกี้ แต่มาดูอีกครั้งหนึ่ง อย่างอลังการนะครับบอกเลย โอ้โห ไม่เสียดายที่ใช้เพชร 24,000 เพชร 24,000 เพชรซื้อเอาก็ถือว่าคุ้มอยู่ ไปประมูลมาก็เกิดไม่ได้นะ ตาแรกอันผมได้อันดับ2ตอนนี้ส่วนตอนนี้ ตกมาเป็นอันดับ4แล้วไม่เป็นไร มารีวิวนะนั้นมันไม่ท้าทายเราต้องมารีวิวในนี้ คือผมอยากจะล้างแค้นคนหนึ่งอยู่นี่คนนี้คนนี้ คือทีมเขาอะ มันนี่จะมีปัญหาแค่ตัวนี้คือตัวตำนานของเขานะ ไม่ใช่ คือตัวตำนานของเขาคืออึดมาก พลังคือเยอะกว่าของผมอีกนี่ ตัวนี้ผมก็มี เฮ้ย ถ้าเอาตัวนี้มาใช้มันจะ spoil คลิปไหม ไม่เป็นไร ปิดเอฟเฟกต์ ulti ไว้ ใช่ครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ก็ถือว่ามันมีข้อดีและข้อเสีย คือข้อดีคือมันมีโอกาสที่จะแช่ฝ่ายตรงข้ามและ มันจะแบบหลบตัวเองอยู่ในนี้แล้วไม่มีใครสามารถตีมันได้ก็จริง แต่คือ มันก็ไม่ได้ตีใครเหมือนกัน จนกว่ามันจะแบบออก มันจะเปิดไข่อันนี้เนี่ย มันไม่ใช่ไข่หรอก แต่มันหุ้มตัวเองเป็นไข่ ระหว่างนั้นคือเพื่อนเรามีโอกาสตายสูงมาก ดูลูคาริโอผมเนี่ยใกล้ตายแล้ว มันก็โกงอยู่ในระดับหนึ่ง แต่บางครั้งมันก็แบบทำให้ทีมแบบเสียเปรียบได้ ดูดิ turn 2มันยังไม่ออกมาเลย ต้องรอ turn 3จะแพ้เพราะงี้เหรอ ลูคาริโอเปิดถูกตัวแล้ว เดี๋ยวไปเปิดตำนานเข้าไหม เอายังไงก็ไม่ตาย เลือดแม่งแทบไม่สะกิด ทีมเขาเปิดมาก่อน ปึ๊บ โดน passive ของลูคาริโอเข้าไป โอ้ได้เวลาต้องออกมาแล้วล่ะ จังหวะนี้ ลดพลังโจมตีอีกฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายตรงข้ามเสียเลือดแต่เสียน้อยมากเพราะว่าถ้าเจอคนจริงไม่ไหว ตัวแทงก็เปิดมาตัวในผมเปิดกลับด้วยอันตีรวมแถวหลังนะ แถวหลังเขาโดดฟรีไปอยู่2ตัวแล้วก็ติดหัวใจด้วย จะตีทีมตัวเอง ตำนานผมเปิดไปก่อนครับจังหวะนี้โอ้โหได้เปรียบแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งติดเผาไหม้แล้วก็เสียฐานะของตัว Yveltal ด้วย ทีมเขาตายไปแล้วตัวหนึ่ง แล้วทีมแล้วเกงก้าเขาก็ตีโปเกมอนตำนานเขาจำชื่อไม่ได้ ตัวนี้จำไม่ได้ แล้วพอซ้ำผมเปิดไปก่อนเกงก้าเขาตายเปิดไปด้วยตัวแทงฝั่งเขาปับปับ ไม่ตาย แล้วก็ ตำนานผมก็ได้เปิดอันติ แล้วก็ไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์แล้วก็ตีอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ไม่รู้จะมีโอกาสชนะเปล่านะถ้าติดหัวได้ละมีความหวังนะ ว่าถ้าติดหัวใจเขาจะไม่ใช้อันติ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ สตัน ได้ปลดอู้ ถ้าเขาเปิดอันตีได้อันนี้ก็ชิบหายเหมือนกันปึ๊บปึ๊บ 20,000พาสิทธิ์ตัวนี้ถือว่าโกงมากสมกับเป็นตัวตำนานใหม่ที่เพิ่งเข้ามายังจบตอนนี้มาสร้างโลกแล้ว เฮ้ย เอฟเฟกต์สตันยังอยู่ โอเคพอได้พอได้ ทำไมไม่เปิดอันตีคือ จะไม่มีปัญหาเลยถ้ามันเปิดอันตีปุ๊บมันเปิดได้ยาวเลย ภาษีหายแล้วหัวใจ อุ้ย วันนี้เป็นวันของผม ที่จริงผมสู้มาหลายครั้งละแพ้หมดเลย4ครั้งที่ผมสู้ไปคือแพ้หมดเลย เอ้ยสี่มันก็3นะจำไม่ได้ อ่ะ รอบนี้ต้องตายนะ ลืมเปิดเอฟเฟกต์อ่ะเปิดไม่ทัน บุ้ม passive skill passive ถือว่าโกงมากก็ไม่ได้ตีครั้งหนึ่ง วันนี้สุดผมก็ชนะ ในที่สุดผมก็ทำความฝันของตัวเองเป็นจริง อันดับที่17แล้วโอ้โห สถิติไหม โอเคนะครับผมหาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไว้ก่อนนะครับผม ส่วนคลิปหน้าจะมารีวิวตัวอะไรก็รอดูก่อนเอ้ยอันดับ1เขาได้ ตัวนี้ด้วย เฮ้ยตึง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 โอเคครับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ไปก่อนเดี๋ยวผมจะต้องไปหาตัวรีวิวต่อ